สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็พามาชมบอนสีกันอีกแล้วนะคะ พามาชมอยู่ในสวนนะคะ ตอนนี้ก็สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมไม้ที่มีแบ่งนะคะว่ามีพันธุ์อะไรบ้างนะคะ อัปเดตสายพันธุ์นะคะ ใครสนใจพันธุ์ไหนก็สามารถจดชื่อจดสายพันธุ์ไว้ได้เลยนะคะ หรือว่ามีสายพันธุ์ในใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันเลยนะคะ อ๋อหนูลืมแจ้งเบอร์โทรนะคะ เดี๋ยวแจ้งเบอร์โทรกับค่าจะส่งต้นคลิปนะคะ ค่าส่งจะอยู่เหมา 30 บาทนะคะ ส่งทางไปรษณีย์ไทยนะคะ ส่วนเบอร์โทรหนูนะคะ 0642824363 นะคะ สามารถสั่งแบบโอนหรือปลายทางก็ได้นะคะ โทรสั่งหรือว่า add ไลน์เพิ่มเพื่อนกันมาได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะอันนี้จะเป็นนายทองเหม็นนะคะ เป็นไซส์ 50 บาทนะคะ ใครสนใจอันนี้ขออยู่ที่ 50 บาท นายทองเหม็นก็จะอยู่ที่ตับวีรชนนะคะ สวยมาก นี่ค่ะ พามาชมเพชรมณฑลนะคะ หน้าใบเขาจะออกแดงนะคะสำหรับเพชรมณฑลแล้วก็จะมีจุดๆนะคะ ขึ้นมาบนพื้นใบอีกทีนึงนะคะ นี่เมื่อวานฝนตกค่ะ ก็เลยน้ำขังใบนิดนึงนะคะ ใครสนใจก็เพชรมณฑลหนูจะมีแบ่งเป็นไซส์ 4 นิ้วนะคะ กระถาง 4 นิ้วจะอยู่ที่ 50 บาทนะคะ อันนี้หนุมานจองถนนนะคะ นี่อาจจะมีใบใบมากนิดหน่อยนะคะ นี่หนุมานจองถนนสวยมากนี่ค่ะ อันนี้อีเหนานะคะ จะเป็นอีเหนาที่กัดขาวนะคะ นี่ขาวทั้งใบนะคะ แล้วก็จะมีความเขียวนิดหน่อยนะคะ โอ้อันนี้นางวิชุดานะคะ สวยมากนะคะ ยิ่งเลี้ยงเป็นกอยิ่งสวยค่ะ นางวิชุดา เขาเป็นหนึ่งในตับรามเกียรติ์เหมือนกันนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะม้าเฉียวมาขึ้นอยู่ข้างตู้นะคะ อันนี้หนูไม่รู้ว่ามันมาขึ้นได้ยังไงนะคะ แต่ว่าผ่านร้อนมาแล้วนะคะ ตอนแรกถ้าใครเคยได้ดูคลิปนะคะ ตอนนั้นจะฟูกว่านี้นิดนึงนะคะ ตอนนี้กำลังฟูเพิ่มมาแล้วค่ะกำลังแตกหน่อ นี่มาขึ้นอยู่ข้างตู้นะคะ ไม่ได้ทำอะไรเขาเลยไม่ได้รดน้ำด้วยนะคะ ตัวนี้ อันนี้นะคะเป็นเทวกรรมลังรักนะคะ เป็นแบบไม่ด่างค่ะ ฟอร์มกอมาเลยนะคะเผื่อใครสนใจกอนี้นะคะ หนูขออยู่ที่ราคา 100 บาทนะคะ เทวกรรมลังรัก เดี๋ยวจะกัดออกแดงๆนะคะอันนี้ก็เริ่มกัดกันมาแล้วค่ะต้นนี้คือมาทีไรก็ต้องถ่ายนะคะ มีไม้เลิฟกับลูกไม้นะคะ สีสวยมากเนี่ยค่ะ เส้นใบเขาจะสวยนะคะ ใครรับนะคะ ต้นนี้ได้2สายพันธุ์ใน1กระถางนะคะ ขออยู่ที่ราคาเอาไป120 บาทนะคะ120 บาทสวยมากนี่ค่ะ อันนี้ม้าแก้วค่ะ สวยมากนะคะ หน้านี้จะออกขาวหน่อยนะคะ แล้วก็เส้นใบสีชมพูนะคะ ใครสนใจม้าแก้วต้นนี้นะคะ ขออยู่ที่100 บาทนะคะ ม้าแก้วเป็นไม้เก่านะคะ อันนี้สวยมากนะคะ เป็นลูกไม้ที่อยู่ตรงก๊อกน้ำนะคะ ใบแข็งมาก แต่ดินจะเสียหน่อยนะคะ พี่ๆได้ไปก็เปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ น่าจะมีหัวแล้วด้วยนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ 80 บาทนะคะ ทนค่ะต้นนี้นะคะ อันนี้ร่ำรวยนะคะ ร่ำรวยเป็นไม้ป้ายค่ะ ให้ไปอยู่ที่ต้นละ 100 บาทนะคะ ร่ำรวยค่ะกอนี้ก็สวยนะคะ ลายสวยมาก เป็นไม้เก่าไม่มีชื่อนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ราคานี่มีหลายต้นเลยนะคะ ขอ 150 บาทนะคะ 150 บาท เอาไปทำกอได้นะคะ เป็นกอมาอยู่แล้วดีค่ะ แล้วก็ไปเปลี่ยนดินได้นะคะ ตัวนี้ดินมันเขาเรียกอะไรดินมันเสื่อมสภาพแล้วนะคะพออยู่ในกระถาง4 นิ้วนานเข้านานเข้าไม้นานแล้วค่ะ ดึงลงหัวเลยนะคะฮองเฮานะคะ เจอมาต้นเดียวนะคะเผื่อใครสนใจฮองเฮาจะเป็นออกโทนแดงนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละ 60 บาทนะคะฮองเฮานี่ค่ะ อันนี้ซับทวีคูณนะคะ สวยมากหน้าเงาวับเลยนะคะ แล้วก็เส้นใบเขาจะเข้มนะคะซับทวีคูณให้ไปอยู่ที่ราคา 150 บาทนะคะ ไม้ตัวนี้จะออกกัดส้มๆแดงๆนะคะ อันนี้เป็นนกวายุพักนะคะ สีชมพูชมพูนะคะกับศิลาหุ้มทองนะคะ หน้าดั้งเดิม อันนี้ให้ไปเป็นคู่เลยนะคะ ขออยู่ที่ราคา 70 บาทนะคะ 70 บาท ดาวเพียงดินนะคะ ไม้เก่าค่ะ ตัวนี้จะกัดออกเม็ดสีแดงๆนะคะ เป็นจุดๆแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวพื้นจะกัดออกแดงๆส้มๆด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะสำหรับดาวเพียงดินกอนะคะ เป็นกอเลยมีหัวแล้วค่ะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ 60 บาทนะคะ ดาวเพียงดินเนี่ยค่ะกำลังสวยเลยนะคะ อันนี้ไม้นอกตู้นะคะ พามาชม นี่ค่ะ อันนี้ราชินีเงินแสนนะคะ ราชินีเงินแสนตอนนี้หนูยังไม่มีแบ่งนะคะต้นลูกเขาหมด เดี๋ยวถ้าได้ผ่าชุดใหม่แล้วก็มีแบ่งแล้วจะมาอัปเดตให้นะคะ สวยมากราชินีเงินแสน อันนี้ก็สีสวยใบน่ารักมากค่ะ ออกสีชมพูเข้มนะคะ นี่อันนี้นะคะ เงามาก สีจะโทนเดียวกันเลย นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นจันฉายนะคะ สีสวยมากในเขาจะชมพูแล้วก็ขาวแล้วก็ไล่ไปเขียวรอบนอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซูสีไทเฮานะคะซูสีไทเฮา นี่ต้นนี้ใบใหญ่มากนะคะ สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นหยดเลือดนางพิมพ์นะคะ หยดเลือดนางพิมพ์เขาจะเป็นไม้ที่ทรงใบนะคะ มีเหมือนหูกระต่ายออกไปแบบนี้นะคะ อันนี้เมฆพับนะคะ เมฆพับเขาจะเป็นไม้ออกโทนเข้มค่ะ เส้นใบก้านจะดำเลยนะคะ แล้วก็จะมีพื้นออกสีน้ำตาลนะคะนี่เมฆพับนะคะ นี่ก็จะเป็น ท้ายสวนสุดแล้วนะคะ นี่พามาชมลูกไม้เหลืองนะคะ แล้วก็จะมีซับนะคะ มีซับเป็นไม้กระดูกนะคะสำหรับมีซับนี่แอบเห็นลูกไม้ต้นนี้ค่ะ อยู่ใต้เขาเลยนะคะ สีสวยมาก นี่ก็ลูกไม้เหมือนกันนะคะ ออกโทนแบบว่าชมพูชมพูกัดๆนะคะเป็นไม้เมล็ดค่ะยังไม่ได้ผ่าเลยต้นนี้นะคะ รัตนมณีนะคะรัตนมณีอันนี้ก็จะมีฟอร์ม4 นิ้วนะคะกัดสีมาประมาณนี้แล้วนะคะเริ่มกัดแล้วอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะรัตนมณีนะคะเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวหนูจะถ่ายให้ชมอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับต้นที่มีแบงนี่ราตรีประดับดาวนะคะเขาไม่ขึ้นรวมกับ พญานาคราชค่ะนี่นะคะ ไม่รู้มาขึ้นกระถางเดียวกันได้ยังไงนะคะสวยมากเขาเพิ่งปิดมาใบเดียวนะคะน่าจะมีหัวนี่ค่ะ ราตรีประดับดาวเดี๋ยวหนูไปดูต้นแบ่งให้นะคะว่ามีแบ่งหรือเปล่านะคะสีสวยเผื่อใครอยากได้นะคะโทนเข้มๆแล้วก็จะมีเม็ดชมพูขึ้นนะคะนี่ค่ะอันนี้เป็นชุดที่1นะคะชุดที่1ประกอบด้วย4ต้นนะคะใครสนใจชุดนี้นะคะจะประกอบไปด้วยสุรเสนนะคะพญาสุรเสน1ต้นนะคะมีหัวนะคะแล้วก็จะมีลูกไม้นะคะเปิด1ต้นนะคะนี่ใบสวยมากตัวนี้โตแล้วใบใหญ่นะคะแล้วก็จะมีอันนี้เป็นลูกไม้ โอ้อันนี้เป็นบอนเก่าค่ะไม่ใช่ลูกไม้มีชื่อนะคะแต่หนูจำชื่อไม่ได้แล้วก็จะเป็นกระดูกเข้มๆนะคะใบแข็งอยู่นะคะแล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรพื้นออกชมพูนะคะ เป็นไม้มีหัวนะคะแล้วก็นี่เดี๋ยวเอาให้ดูเพิ่มนะคะ โอ้นี่ค่ะหัวเขานะคะ นี่ อันนี้หัวสุรเสนนะคะแล้วก็จะมีอันนี้หงหยกนะคะหงหยกก็มีหัวเหมือนกันนะคะใครสนใจชุดนี้นะคะเป็นชุดที่1อันนี้ขออยู่ที่ราคา200 บาทนะคะ200 บาท นี่ ให้ดูหน้าใบนะคะอันนี้ก็จะส่งแบบเป็นหัวให้นะคะพร้อมติดใบแต่ว่าพี่ไปถึงนะคะพอลงปลูกก็ตัดใบออกได้เลยนะคะ นี่ค่ะสวยมาก ต่อไปชุดที่4นะคะชุดที่4จะมีโชคล่ำซ้ำนะคะด่างสวย1ต้นนะคะแล้วก็จะมีตาละแม่จันทานะคะสีกาญจนาพิเศษมัคควานลังสรรค์นะคะนี่สวยๆทั้งนั้นเลยแล้วก็จะมีอันนี้อีก1ต้นนะคะเป็นปักหลันไม่ด่างนะคะ1ต้น นี่ค่ะหัวประมาณนี้ใครสนใจนะคะชุดนี้ชุดที่4นะคะ200 บาทค่ะ อันนี้ชุดที่5นะคะอันนี้มีไม้ใบยาวมา2สายพันธุ์เลยมีสุโขทัยนะคะสุโขทัย2นะคะนี่ แล้วก็จะมีราชดำเนินนะคะใบยาวมาเลยแล้วก็จะมีสีสาครนะคะสีสาครก็สวยค่ะเป็นออกเปอะๆแล้วก็จุดแดงนะคะแล้วก็จะมีเพชรเจ็ดสีไม่ด่างนะคะ1ต้นกัดสีเรียบร้อยนะคะอันนี้เขาจะกัดชมพูนะคะเป็นจุดๆนะคะกัดเป็นจุดนี่ค่ะ หัวประมาณนี้นะคะใครสนใจชุดนี้ชุดที่5นะคะเอาไป200 บาทนะคะชุดนี้ก็จะได้คุ้มๆคือไม้ใบยาวนะคะ2ต้นเลยอันนี้ชุดที่6นะคะชุดที่6จะมี สีออกเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ4ต้นก็จะมีคล้ายๆวังทองนะคะ1ต้นแต่เป็นลูกไม้นะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นลูกไม้ผสมพรพระร่วงนะคะ มีเศรษฐีเมืองพิจิตรนะคะ ใบยาวกว้างด้วยนะคะนี่สีออกแดงๆนะคะ แล้วก็จะมีขุนพลอาสาศึกนะคะ ไม้เก่าอีก1ต้นนะคะ หัวก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ มี4ต้นนะคะ ในชุดนี้ชุดที่6ค่ะ ชุดละ200 บาทค่ะ นี่พญาพันวังนะคะ ต้นนี้แจ่มมากเลยนะคะ น่าจะมีหัวแล้วด้วย ใครสนใจนะคะ ต้นนี้หนูขออยู่ที่ราคา100 บาทนะคะพญาพันวังค่ะ อันนี้หญ้าจะรกนิดนึงนะคะ ช่วงหน้าฝนเนี่ยหญ้ามันจะขึ้นเร็วมากนะคะ นี่ก็จะเป็นใบยาวค่ะ สวยมาก เป็นสุโขทัยนะคะ แล้วก็นี่พญาพันวัง เดี๋ยวไปทางนู้นดีกว่า นี่ค่ะพญาพันวังนะคะ เวลาเป็นกอก็สวยค่ะพญาพันวัง นี่อันนี้มีพี่ๆถามถึงบอนกระดาษด่างนะคะ หนูยังไม่มีเวลามาแยกเลยนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยพ่อบอกว่ามันสามารถตัดเขาเรียกอะไรตัดสดเป็นต้นขายได้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็จะมีแบ่ง นะคะ สวยมากเลยนะคะ บอนกระดาษด่าง ตอนแรกถ้าพี่ๆจำได้ก็คือต้นมันจะใหญ่มากนะคะ มันมีช่วงหน้าร้อนนะคะ ไม่ได้รดน้ำนะคะ อันนี้ก็ด่างเหมือนกันนะคะ อันนี้หนูไม่รู้ชื่อเหมือนกันค่ะ แต่ก็เนี่ยค่ะเขาเป็นหนอนน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ด่างมาตั้งแต่เด็กเหมือนกัน นี่ค่ะกำลังสวยเลย หัวใจมังกรนะคะ หัวใจมังกร ก็ตอนนี้มีแบ่งนะคะ ต้นละ60เท่านั้นค่ะ กัดเรียบร้อยนะคะ นี่หัวใจมังกรยกแถวเลยนะคะ อันนี้ไก่ทองประเสริฐนะคะ สวยมากเวลากัดเต็มนะคะ ตอนนี้มีแบ่งทั้ง2ไซส์เลยนะคะ ทั้ง6นิ้วแล้วก็4นิ้วนะคะ ไก่ทองประเสริฐ เป็นไม้ทรงเดียวกับฮกหลงนะคะ อันนี้คือฮกหลง อันนี้คือไก่ทองประเสริฐฮกหลงจะไปทางชมพูนะคะ กัดทั้งใบนะคะ แต่ไก่ทองประเสริฐเนี่ยจะเป็นไม้ป้ายนะคะ ใช่หมดเลย กอเดียวกันนะคะ หงหยกนะคะ หงหยกสีออกแดงนี่ อันนี้หนุมานคลองเมืองนะคะหนุมานคลองเมืองจะเป็นใบชมพูนะคะ เส้นใบขาวนะคะ ผิวๆเลยใบสวยนะคะ อันนี้ให้ไปราคา100 บาทนะคะหนุมานคลองเมืองค่ะสองฝั่งโขงนะคะสองฝั่งโขง อันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละ90 บาทนะคะ อันนี้ยักษ์ศรัทธาศูนย์ค่ะ ยักษ์ศรัทธาศูนย์ อันนี้ก็จะให้ไปอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ ยักษ์ศรัทธาศูนย์หน้าเริ่มกัดมาเรื่อยๆแล้วนะคะ ฟอร์ม4นิ้วค่ะอันนี้ ทองอุไรนะคะ ทองอุไร อันนี้มีแบ่งอยู่ที่ฟอร์ม4นิ้วนะคะ ให้ไปราคาต้นละ70 บาทนะคะ ทองอุไรค่ะ สวยมากนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวจะพาไปชมต้นแม่ค่ะสำหรับทองอุไร ต่อไปนะคะเป็นยักษ์กันบ้างนะคะยักษ์กาลุลาดนะคะยักษ์กาลุลาดอันนี้เริ่มกัดลายมาแล้วนะคะตอนเด็กจะเป็นสีเขียวนะคะนี่ ใบแรกๆก็จะมาเขียวปึ๋งเลยนะคะพอโตขึ้นก็จะค่อยกัดลายมาเรื่อยๆนะคะสำหรับยักษ์กาลุลาดนะคะให้ไปอยู่ที่ต้นละ100 บาทนะคะต่อไปนะคะเรียกทรัพย์นี่ค่ะใบกลมนะคะเส้นใบโตขึ้นชัดค่ะตัวนี้ใครสนใจเรียกทรัพย์นะคะให้ไปอยู่ที่80 บาทนะคะสวยมากนะคะไม้ตัวนี้อันนี้ลูกไม้ดำของพ่อนะคะหรือว่าเพชรสีนินนั่นเองนะคะใครสนใจอันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา70 บาทนะคะเป็นนี่ค่ะใบแข็งก้านแข็งนะคะแล้วไม้ตัวนี้แนะนำเลี้ยงนอกตู้นะคะเขาชอบนอกตู้ค่ะชมพูทวีปนะคะต้นนี้ก็ป้ายสวยนะคะใครสนใจนะคะวันนี้มีแบ่งต้นเดียวนะคะชมพูทวีปให้ไปอยู่ที่80 บาทนะคะชมพูทวีปค่ะอัมพรนะคะอัมพรนี่นายแดงนะคะตัวนี้เม็ดจะอยู่โรยรอบนะคะใครสนใจอัมพรอันนี้ให้ไป50 บาทนะคะอัมพรทำกอสวยนะคะตัวนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูวางแล้วก็เนี่ยค่ะอยู่รวมๆกันนะคะสวยมากอัมพร อันนี้จะเป็นสุขีบจัดทับนะคะสุขีบจัดทับ ฟอร์ม4 นิ้วนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา60 บาทนะคะจะเห็นได้ว่าสีลายเริ่มมาแล้วนะคะสุขีบจัดทับค่ะต่อไปนะคะต้นนี้จะเป็นไม้กระดูกนะคะหรือไม้ที่เส้นใบชัดๆนะคะก็จะเป็นบันดาลทรัพย์นั่นเองนะคะใครสนใจบันดาลทรัพย์นะคะหนูให้ไปอยู่ที่ราคา60 บาทนะคะบันดาลทรัพย์เดี๋ยววันนี้จะมีเรียกทรัพย์มาแบ่งด้วยนะคะมีหลายอย่างเลยนะคะที่ลงท้ายด้วยทรัพย์นี่อันนี้ฟอร์มกำลังสวยเลยนะคะมีความป้ายความด่างขึ้นใบมาแล้วนะคะ นี่ค่ะเริ่มขึ้นใบบ้างแล้วมีแข้งด่างด้วยนะคะใครสนใจอันนี้มีชื่อว่าเทพสายลุงนะคะเทพสายลุงต้นนี้นะคะหนูขออยู่ที่ราคา60 บาทนะคะเทพสายลุงค่ะพระยาสุรเสนนะคะพระยาสุรเสนอันนี้เป็นฟอร์ม4 นิ้วนะคะเริ่มกัดลายเริ่มกัดจุดมาแล้วนะคะใครสนใจพระยาสุรเสนนะคะฟอร์มนี้จะอยู่ที่ราคา50 บาทนะคะพระยาสุรเสนค่ะอันนี้ลูกไม้นะคะเป็นสีออกเปอะๆนะคะ นี่แต่ละใบสีจะไม่เหมือนกันเลยใครสนใจนะคะอันนี้อยู่ที่ต้นละ40 บาทอันนี้มีแบบเดียวกันจำนวนหลายต้นแบ่งอยู่นะคะผ่ามาจากแม่เดียวกันเผื่อใครสนใจรับไปทำฟอร์มกอนะคะก็สามารถแจ้งได้นะคะว่ารับกี่ต้นนะคะสำหรับไม้ตัวนี้ต่อไปนางสุชาดานะคะนางสุชาดาสำหรับฟอร์มนี้นะคะเขาจะเป็นออกขาวเปอะชมพูนะคะนางสุชาดาฟอร์มนี้ขอ35 บาทนะคะคุ้มมากนะคะนางสุชาดา อันนี้ขวัญสิริแผงนะคะ เป็นใบไผ่ที่เป็นพุ่มดีมากนะคะ ตัวแผงอันนี้จะเป็นในชมพูขอบเขียวนะคะใครสนใจตัวแผงของขวัญสิรินะคะ อันนี้ขอ 35 บาทนะคะ ลองเอาไปเลี้ยงดูนะคะ สวยจริงๆนะคะ เขาจะเป็นใบดกๆ แต่ฟอร์มไม่สูงนะคะฉัตรทินกรนะคะ ไม้ใบกลมค่ะตัวนี้น่ารักมาก ต้นจะไม่สูงเหมือนกันนะคะฉัตรทินกรให้ไปอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะฉัตรทินกร อันนี้จะเป็นหอกสัตตะโลหะนะคะ เป็นไม้กาบนะคะ ชูช่อมาเลย ใครสนใจนะคะ ตัวนี้จะกัดออกส้มๆนะคะ นี่เริ่มกัดกันมาแล้วนะคะ นี่ไซส์นี้อยู่ที่ 50 บาทเท่านั้นนะคะ หอกสัตตะโลหะค่ะ สวยมากนะคะตัวนี้ อันนี้ม่านนางพิมพ์นะคะ จะเริ่มกัดกันมาบ้างแล้วนะคะ โคนนี่จะเป็นโฉมปานนะคะ หนูให้ไปด้วยกันเลยนะคะ ม่านนางพิมพ์กับโฉมปาน ก็ขออยู่ที่ราคา 60 บาทนะคะ มีมาแบ่งกระถางเดียวนะคะ วันนี้ม่านนางพิมพ์ แล้วก็มี 6 นิ้วนะคะ เดี๋ยวหนูถ่ายให้ชมอีกทีหนึ่งนะคะ เห็นพ่อเขาบอกว่ามีแล้วกัดแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปชมค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เอาแพ็คคู่นะคะ เป็นตับเดียวกันมาแบ่งนะคะ ชายชนกับรัตนสินนะคะ สวยทั้งคู่เลยป้ายมาแล้วแบบนี้นะคะ เอามาเทียบกันให้เห็นชัดๆด้วยนะคะ ก็ไม้2ตัวนี้นะคะ มีต้นกำเนิดมาจากอัปสรสวรรค์เหมือนกันนะคะ จัดอยู่ในตับเดียวกันเผื่อใครสนใจนะคะ แพ็คคู่ชายชนกับรัตนสินนะคะ คู่นี้หนูขออยู่ที่ราคาเอาไป 120 บาทเท่านั้นนะคะ 120 บาทสำหรับชายชนกับรัตนสินนะคะ นี่เผื่อใครอยากได้แพ็คคู่ไปเลยนะคะ ได้แบบ2ต้นเอาไปทำกอด้วยกันก็ได้นะคะ เป็นไม้ป้ายค่ะ อันนี้เทพธิดานะคะ เทพธิดากัดชมพูค่ะ ใครสนใจเทพธิดานะคะ ก็จะมีแบ่ง 80 บาทนะคะ เทพธิดากัดชมพูได้ทั้งใบเลยนะคะ ไม้ตัวนี้ อันนี้นารีแช่มช้อยนะคะ สวยมากนี่ค่ะ ใครสนใจนะคะ นารีแช่มช้อย อันนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป 60 บาทละกันนะคะ นารีแช่มช้อย อันนี้จะเป็นอินทรรังสรรค์นะคะ อินทรรังสรรค์เม็ดจุดเริ่มกัดมาแล้วนะคะ ให้ไปอยู่ที่ราคา 50 บาทนะคะ อินทรรังสรรค์ค่ะนี่อันนี้ก็สวยแจ่มมาเลยนะคะ ตอนนี้เพิ่งมีใบเดียวนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ทองอุไรนะคะ ทองอุไร แล้วก็ข้างๆกันจะเป็นเอกชัยนะคะ สวยมากทั้งคู่เลย อันนี้จะออกชมพูอันนี้จะออกไปทางส้มแดงนะคะสำหรับทองอุไรนะคะ นี่ค่ะตาละแม่กุสุมานะคะ ไม้ตัวนี้ก็จะเป็นออกชมพูเหมือนกัน แต่จะเป็นชมพูแบบเขาเรียกชมพูพาสเทลไหมคะ ชมพูอ่อนๆกว่านะคะ ถ้าเป็นตาละแม่จันทาชมพูเขาจะสดกว่านี้นะคะ เหมือนชมพูบานเย็นนะคะ นี่เจอพอดีเลย อันนี้ตาละแม่จันทานะคะ แล้วก็ทรงใบจะกว้างกว่าหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เพชรเจ็ดสีแบบไม่ด่างนะคะ ถ้าไม่ด่างเขาก็คือจะกัด เม็ดชมพูนะคะ ขึ้นมาบนพื้นใบ เพียงแต่ว่าเขาจะไม่มีความด่างความป้ายในแต่ละใบมานะคะ โตมาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เป็นพื้นเขียวๆแล้วก็กัดจุดค่ะ นี่อันนี้ก็แจ่มนะคะ เป็นตระกูลไก่นะคะ อันนี้หยาดฝนนะคะหยาดฝนนี่ใบยาวนะคะหยาดฝน นี่ค่ะ อันนี้สีลำพูนนะคะ สีสวยมาก สีลำพูนจะออกโทนส้มๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เวลาโตขึ้นนะคะจะใบเงา นี่อันนี้ก็มีหลายสายพันธุ์เลยนะคะ อันนี้จะเป็น อันนี้เงินแสนนะคะ เงินแสน อันนี้รักเอยนะคะ เผื่อใครสนใจต้นนี้นะคะ ด่างสวยมาเลยนะคะ กระถางนี้ขออยู่ที่ราคาไป280 บาทนะคะ280น่าสวยนะคะตัวนี้